สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ กับช่อง Siriseries แม่แหวนชวนกินนั่นเองนะจ๊ะ มาจ้าทุกคนวันนี้ก็ง่ายอีกแล้วค่ะ ง่ายง่ายมากๆเหมือนเดิมนะคะแม่แหวนเป็นหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นแบบมีหนังนะคะแม่แหวนแบบย่างเอานะคะ แล้วก็กิมจินะคะ อันนี้เป็นกิมจิทำรอบใหม่แล้วนะคะ รอบที่แล้วที่แม่แหวนทำไปเนี่ยหมดแล้วนะจ๊ะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นน้ำส้มตำค่ะ แบบไม่มีเส้นคือตำแบบเป็นน้ำอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใส่แค่ถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคนเนาะแม่แหวนเอามากินกับตัวนี้นะคะ มา แต่แม่แหวนขอชิมนี่ก่อน เนี่ยอร่อยนะคะ ก็กินแค่นี้ค่ะ มาทุกคนมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หมูสามชั้นใส่เกลือใส่รสดีนะคะ แล้วก็ย่าง อร่อย เข้าความเหนียวของหนังด้วยนะคะ กินกับข้าวร้อนๆอร่อยค่ะทุกคน โอ้ นี่ค่ะ กิมจินะคะแม่แหวนทำรอบใหม่นะจ๊ะทำเมื่อวานนี้เอง น้ำส้มตำ น้ำส้มตำอร่อย หมูสามชั้นแบบมีหนัง ทานกับกิมจิ มีแดดนิดนึง ถนนเป็นน้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะเมื่อเช้าแม่แหวนไปทำงานโอ้ยกลัวมาก แม่แหวนปั่นจักรยานไปทำงานนะคะโรงพยาบาลใกล้ตรงนี้ค่ะ1 กิโลเมตร 1.4 กิโลเมตรนะคะที่ทำงานแม่แหวน นะคะแต่ว่าแม่แหวนปั่นจักรยานแบบอันนี้มากค่ะต้องระวังมากค่ะทุกคนถนนเป็นน้ำแข็งจ้ะมันลื่นลื่นมากจ้ะ เขาโรยเกลือนะคะให้น้ำแข็งละลาย สามชั้น แล้วก็ กิมจิค่ะห่อเข้าไปแบบนี้นี่จ้ะ จ้ะ <laughs> มาจากทุกคนทานข้าวกับแม่แหวนนะคะ แม่แหวนจะทานง่ายๆค่ะทุกคน คือถ้ามีกิมจิแล้วนะคะเราจะเอาจะทานกับอะไรก็ได้ พอมีกิมจิมันจะง่ายค่ะทุกคนแม่แหวนก็ทานกับนี่แหละค่ะสามชั้นก็ย่างเนาะ ใส่แค่เกลือกับรสดีนะ เกลือกับรสดีหมูแล้วก็ย่างในกระทะ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มตำแบบไม่มีเส้นนะจ๊ะ ใส่ทุกอย่างเหมือนเราตำส้มตำเลยแต่ว่าไม่ได้ใส่เส้น ใส่ถั่วฝักยาวไป อร่อย สามชั้น กิมจิ ยกใส่ปาก <laughs> ข้าวร้อนๆนะ ควันพุ่งควันพุ่ง ข้าวแม่แหวนสวยมาก หุงข้าวแบบพอดีมากนะนี่จ้ะสามชั้น หยิบกิมจิมาค่ะ นี่เอามาสักชิ้นหนึ่งนี่ ห่อเข้าไปอย่างนี้ค่ะ สามชั้นก็จะหอมมัน แบบนี้ปะเนี่ย เอาตรงนี้ แดดออกนะทุกคนนะ ดีใจมากค่ะ แดดออกแล้วทำให้น้ำแข็งมันค่อยๆละลายนะตรงบนถนนนะทุกคนนะไม่งั้นโหลื่นลื่นล้มหัวแตกมันโอ้ย ต้องเดินแบบเกร็งๆจนเจ็บเข่านะทุกคนนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสามชั้นนะคะสามชั้นย่างติดหนังแล้วก็กิมจิจ้า เดี๋ยวแม่แหวนหาอะไรมาใส่ก่อน อร่อย แดดออก จริงๆแม่แหวนอยากจะนั่งแบบนี้นะคุณนะแต่ว่าแสงมันจะดังแสงมันจะแรงมาก กิมจิ กิมจิค่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่มา สามชั้น แต่แค่ปลายลิ้นก็ได้รสแล้ว ใส่เกลือแล้วมันอร่อยค่ะ เขาจะรสชาติเขาจะเข้มข้น อันนี้แดดส่องนะคะฝั่งนี้แดดส่องเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้แดดไม่ส่อง อาหารไม่ขาดแล้วนี่ หยิบอันอื่นได้เนี่ย อันนี้ก็หั่นไม่ขาด นี่จ้ะทุกคนจ๋าสามชั้นจ้ะ ลูกชายหลับนะคะ ลูกชายหลับอยู่บนโซฟา สามชั้นย่าง แดด ไม่อยากปิดม่าน น้ำตำอร่อย นี่ค่ะสามชั้นกับกิมจิ มันขยับหน่อยนะทุกคนนะ แดดค่ะ หลบแดดหน่อย เดี๋ยวคลิปจะไม่อันกัน อ๋อเราต้องหันโทรศัพท์มาด้วยสิ หันมานี่นิดนึง หันมานี่ก็ได้มาค่ะ หันมาหน่อยค่ะทุกคน หลบแดดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะหลบแดดกันหน่อยค่ะ นี่ไง อย่างนี้เหรอ นั่นแหละ อันนี้แม่แหวนขอถือแล้วกันจ้ะ สามชั้น ชิ้นใหญ่ กิมจิชิ้นใหญ่เลย เอาไงดี เราจะไม่หั่นเขาใช่ไหม อ่ะค่ะ แม่แหวนใช้เวลาเคี้ยวกิมจิแผ่นหนึ่งก็ จะนาทีหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> 30 วิได้ไหม <laughs> นี่ค่ะกิมจิแล้วก็สามชั้นจ้ะ หอมชั้นหอม น้ำส้มตำ เอาน้ำส้มตำมาซดเหมือนเป็นน้ำซุปเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะสามชั้นนะคะแล้วก็ กิมจินี่ ข้างล่างนี้คือห่มผ้าห่มไฟฟ้าเอา นี่ค่ะ <laughs> ทุกคนเริ่มอิ่มอ่ะ ใช่ เอาก่อน ขอชิมน้ำส้มตำ อร่อย เอาล่ะค่ะทุกคนนะ อร่อยมากจ้ะเนี่ย ลองไปทำได้นะ ตรงคลิปกิมจิแม่แหวนทำให้ดูแล้วนะว่าทำยังไงนะ กิมจิอร่อยค่ะ เป็นผักดองเกาหลีนะคะ ถ้าคนที่เคยดูแบบชอบดูซีรีส์เกาหลีนะคะ คิดว่าน่าจะชอบคล้ายๆแม่แหวนนะคะ อร่อยทำเองอร่อยค่ะ รสชาติถูกปากเรานะคะ แล้วก็สามชั้นนะคะสามชั้นย่างนะ ใส่เกลือใส่รสดีนะทุกคนย่างเลิศแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มตำนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวสวยนะ หรือจะทานเป็นกับมาม่าเกาหลีก็อร่อยค่ะทุกคนนะสามเนี่ยบัตรแบบนี้นะคะ เขาจะเข้ากันดีมากๆเลยนะจ๊ะ ลองไปทำกันดูเองได้นะคะเนาะเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แหวนนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้แม่แหวนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>